คุณเธอชาแนล
เย้ ช่องคุณเธอชาแนลค่ะ
อันนี้อยู่ไหนคะ
อยู่ไหนคะ
โรงแรม
โรงแรมอะไรเนี่ย แม่ก็ลืมชื่อ The Regent ใช่ไหม
รีเจนต์ชะอำนะ
มีไหม
วันนี้เรามีสมาชิกกับพี่แท
เย้
น ที่จริงมีน้องคุณด้วยคนหนึ่ง
น้องคุณเขิน
ไอ้น้องคุณเขินไม่กล้าเข้า
ไป
เขินไหมคะ
กล้อง
เดี๋ยวเราวันนี้คนเยอะ เดี๋ยวระหว่างรอเราขึ้นไปหาอะไรกินก่อน
เดี๋ยวเราถ่ายก่อน
ไปหาขนมกินกันก่อนดีกว่าเด็กๆไป
โอเคไป ไปห้องรับรองระหว่างรอเช็คอินครับ โอ้เย็นสบาย ระหว่างรอเช็คอินก็มีขนม สาวๆกินน้ำส้มกัน คนละแก้วแล้วไปนั่งรอค่ะระหว่างรอเช็คอินใช่ไหมคะ ไป
นี่มันส้มแฟนตา
น้ำส้มแฟนต้า ใช่เหรอ เฮ้ยนี่ก็วิ่งจังเลยไปนั่งรอ เอาแต่ละคน ถึงห้องพักของเราแล้ว
อ้าว
มารีวิวหน่อยสิ
ไหนดูสิคะเป็นยังไง
ว่าห้องเราเป็นยังไง
ไปห้องเรา1215นะคะ
เดี๋ยวโชว์ห้องน้ำเลยมีใครอยาก
โอ้ย
จะโชว์ห้องน้ำให้
โอ้
พี่เฮลอยากโชว์ห้องน้ำห้องน
ดูประตูเป็นแบบนี้
โอ้
ำ
นี้คือ
้
ฝักบัว เขาก็มีที่แบบนั้นให้
โอเค
อันนี้คือสบู่
ห้องน้ำ สะอาดดี
สบู่ สบู่ด้วย
อันนี้อะไร
อันนี้คืออะไรไม่รู้ที่ผม ตู้เสื้อผ้ามั้งเลื่อนยาก
ตู้เก็บเสื้อผ้า
เลื่อนยากมาก
มือนะระวังมือนะลูก มีตู้เซฟไว้ใส่เพชรพันล้าน
โอ้โห
อุ้ยตายแน่
นี่อันนี้ก็จะเป็นเครื่องใช้ต่างๆนะอ๋อมีไดร์นะคะมีไดร์ที่นี่มีไดร์ไม่ต้องกลัวค่ะ
พ่อมีคนอยู่นี่ มีคนอยู่นี่
อันนี้ก็ตั้งชั้น
นี่ทุกคนนี่ก็จะเป็นห้อง เฮ้ยคุณอย่าเพิ่งกระโดดสิเก็บลูกขมอนพัก
อันนี้ก็ตู้เสื้อผ้า
ตรงนี้ ตู้ใส่เสื้อผ้าทั่วไป
เอ๊ะแอบเห็นอันนี้คืออะไร อะไรอะคะ ไดร์เหรอเอ้ยไม่ใช่
ไฟฉายค่ะ
ออกไฟฉาย
ไว้กลางคืน
คิดว่าแต่ที่โกนหนวด
นั่งไม่ด้วยเหรอ
ตรงนี้เป็นที่วางของครับ เตียงนอน โอ้โหโอ้โหโอ้โห
สบาย และนี่ก็จะเป็นที่นั่ง
ที่นอน ที่นั่ง
เดี๋ยวออกไปจะเจอเพื่อน
โอ้มีกระจกตรงนี้ด้วย ทีวี ไหนพาไปดูวิวข้างนอกสิ ว้าว
ที่ห้องน้องคุณ
โอ้ระเบียงปาร์ตี้
ห้องน้องคุณห้องพี่แทนไหน
อ๋อ
อันนี้คือของพี่แทนนี่คือห้องพี่แทน
อ๋อนี่ห้องพี่แทน
นี่คือห้องน้องคุณเพราะว่าทักทาย
นี่คือห้องน้องคุณ
ใช่หนูทักทายกับน้องคุณพี่แทน
เออ
ของพี่
เขาไม่อยู่เขาเก็บของอยู่ โน่น
ให้คุณโปโป๊
ไม่มีกันที
ที่คุณโปโป๊อยู่
No!
คุณโปโป๊
นี่ อยู่โน่นเออ
จิ้งจกตาย
อ่า
ไม่ต้องออกไปเลย
ปาร์ตี้เป็นบ้านบ้าน <laughs> ดี เอาไปเปลี่ยนชุดไปเล่นน้ำกันดีกว่า
เย่ไปเล่นน้ำพร้อมค่ะไหนสาลงสาใหญ่เลยอันไหนสาใหญ่หรือสาเด็ก
พร้อมไหมคะเด็ กๆไป นี่ไงสระใหญ่สระเด็กอยู่ตรงฝั่งโน้น
อยากเล่นสาใหญ่อยากลองเหมือนกันไหนสาเด็กอ่ะ
เดี๋ยวเราไปหาที่นั่ง ทางนู้นครับ
ทางนั้นเลยเหรอ
ครับ ไปหาที่นั่งก่อนไปหาที่นั่งก่อน โอ้3 เมตรเลยเหรอเนี่ย
ออกมาถึงแล้วจากกระจก
หน้าโรงแรม โอ้ เด็กๆเล่นน้ำกันอยู่ โอ้ บรรยากาศดีมาก ไม่มีแดดเลย มีที่ให้เด็กๆเล่นด้วยแทมเบอรีน ชิงช้า มีที่ยิงธนูด้วยโอ้โห นู่น เด็กๆเล่นน้ำกันอยู่ครับ
สระว่ายน้ำที่ว่า
ฮะสระว่ายน้ำที่ว่าคือ
ของเด็กอะค่ะ
อยู่ทางนู้นมั้ง
ทางไหน
เห็นเดินไปทางนู้นกัน ทางนู้น
เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวค่อยไปรอน้องคุณก่อน ให้เด็กๆเล่นกันก่อน โอ้โหสนุกกันใหญ่เลยครับเดี๋ยวเราไปสระเด็กกันครับ
ไปไหมครับ
ไปเร็วๆวิ่งไป ไปสิพาพ่อไปดูสิ โอ้โหอยู่ตามซอกเลย โอ้โหสระน้ำเด็ก ถือว่าดี นู่น นู่นไงป้าจอยอยู่นู่นไง นู่นไงนู่นป้าจอย โอ้โห สระว่ายน้ำเด็กดีงาม ว้าว ถือว่าดีมาก น้ำใสด้วย โอ้ขอบคุณป้าจอย นู่นเด็กๆไปนู่นแล้ว
จองของวางตรงที่
อ๋อ
วางไว้เลยได้ใช่ไหม
จะนั่งไหนอะ อะไร นี่
อยากเล่นสไลเดอร์
ลงไปก่อน
เล่นสไลเดอร์
เอาเลย เอาลงเลย ลง ไหนมีคุณไปสไลเดอร์ให้พ่อดูหน่อย ไปแล้วไปสไลเดอร์ให้พ่อดูหน่อย
เข้ามาด้วย
พ่อรอดูอยู่พ่อรอดู
นี่มีสไลเดอร์อันใหญ่ด้วย
มาสไลเดอร์ลงมา โอ้ มาเลย ลงมาเลย ไหนอ่ะ เอ้ยมีคุณหลบมีคุณหลบให้พี่มีเธอมีคุณหลบลูกเดี๋ยวเขาแทกมา มายัง
มาเลย
โอ้ พี่แทนมาพี่แทน โอ้โห พี่แทนมาทำไม slow จังเลยลูก
มาช้ามากเลย
มาช้ามากเลยค่ะ แก๊งเด็กรอน้ำเทลงมา จะเทลงมาแล้วยังเนี่ย
คุณจะขึ้นอันใหญ่เหรอลูก ฟังเสียงสัญญาณแม่บอกด้วยนะ ค่อยๆนะลูก โอเค ได้ยังพ่อ โอเค
เดี๋ยวรอก่อนนะรอก่อนอย่าเพิ่ง
มันปะ
พี่แทนต้องขยิง เล่นแค่ตรงนี้นะ อย่าไปลึกนะ แม่หนูยืนเต็มเท้า
<laughs>
หนูยืนเต็ม
ไม่โจมมาเดินมาเดินเอาได้
เวียงแขนสิ
ดีมาก
ชนกันแล้ว
แทนเวียงแขนแบบที่น้าจอยสอนสิลูก
เขย่งเอาเห็นไหมยืนเฉยๆยังได้เลยเห็นไหม
พ่อดูนะ
เมื่อกี้น้องสไลเดอร์นั้นมาไปสไลเดอร์ใหญ่ไปเลยจะให้น้องสไลเดอร์ให้ดู
ไอ้
ฝีมือแม่ออมมั่ง เออ ลงมาหน่อยลงร่วมไปตรงๆลงมาอีก ลงมาอีกเออ ไม่ใช่จับไม่ใช่แบบนั้นเออนั่นแหละ ดึงให้สุด เลยเอาเธอก็ปล่อยมือสิ เธอต้องนี่ก่อน เธอต้องเอาต่ำลงมาหน่อย ไปไหนเอารออีกทีนึง
แม่นั่งลงได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
นี่ค่ะได้แล้ว
เค้กหน้าอะไรคะ
แล้วก็เอาไว้
ปลาเหรอคะ โอ้โห อร่อยมากๆแน่ๆ
เหมือนคนเม็ดเลยอะ
ไม่หรอกค่ะ น้ำลายแม่เมื่อกี้กระเด็น เป็นไงคะ
สนุกค่ะกางเกงเลอะทรายแต่มันมีนี่กางเกงอีกตัว
เล่นทั้งวัน เกงเลอะทราย จ้ะ ไปจ้ะ
สนุกไหมครับ
สนุกไหมครับ
สนุกไป
หมดแรงแล้วครับต้องให้พ่ออุ้มแล้ว
หมดแรง เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวกัน
โอเคไหมคะ
ไปเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บาย
ไป ตอนนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไปกินข้าว
ไปกินข้าวหลังจากที่เราว่ายน้ำกันอาบน้ำเรียบร้อย อยากว่ายน้ำอีกเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราตื่นเดี๋ยวเช้ามากินข้าวแล้วก็ไปว่ายน้ำกันเนาะ โอเค ไปกินข้าวกันเย้ สวัสดียามเช้า เราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน ทันหรือเปล่าไม่รู้ ขึ้นแล้ว ไปดูทะเลตอนเช้าซิว่ามันสวยไหม พี่น้องเมื่อคืนหลับกันสบายเลย ไปดูกัน อ๋อ นี่ห้องอาหาร เดี๋ยวเรามาทานข้าวกันตรงนี้
จะตักไข่ดาวไส้กรอบอร่อย
เออ พาไปดูทะเลหน่อยสิ นู่นไงเดินลงไปทะเลสิ
เล่นแทมโพลีนนะพ่อ
โอ้
เล่นแทมโพลีน อยากเล่น
จะเล่นกันแต่เช้าเลยเหรอ
แทมโพล
เดี๋ยวีไปดูทะเลก่อน
น
พาไปดูทะเลกัน
ดูทะเลแต่ห้ามเอานิ้วไปห้ามเอาน้ำไปแตะทะเลเพราะว่าเดี๋ยวกระโดดแล้วมันเจ็บเท้า ก็ได้
เดินไป
นี่ไงแทมโพลีน
เออนู่นไงแทมโพลีนที่สนามเด็กเล่น
เดี๋ยวก่อนไหนชิงช้า
<laughs>
นู่นนู่น
ไม่เห็นจะมีเลย
อันนี้เร็วไปเร็วเร็วเร็วไปดูก่อน
แม่ก็ขอเล่นแทมโพลีน
เดี๋ยวค่อยเล่นสิมาดูทะเลกันสิ
ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวอันนี้เสร็จแล้วพาไปเล่น
โอ
น้ำล้ ง
น้ำลงจากเมื่อวาน นิดนึง ว้าว
คุณพ่อเปลือกหอยอ่ะ
ระวังนะ
เปลือกหอยสวยมาก
เออ เปิดหอย มีควรระวังนะลูก อย่าไปไกลมาก โอ้โห
ตรงนั้นมีทราย
อืม
หอยอยู่นู่น
ระวังลื่นนะ ระวังลื่นนะ เดี๋ยวกระโดดกระโดดพุ่งออกมาข้างนอกนะ
มีเธอกระโดดแบบออกกำลังกาย
เปียกหรือเปล่านั่งไป อ๋อ โอ้ เออ
Yeah! Yeah!
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเราเล่นชิงช้ากันบ้างอะ
อืม โอ้โห แม่นอนสบายเลย
บาย
แม่ลงมันถึงดินด้วยนะ
จริงเหรอ
ไปเราไปถ่ายรูปกัน มุมนู้นสวยเลยนะอุ้ยน้ำทะเล ปลาไปถ่ายตรงนู้น เอาวีตรงนี้เหรอ
จะมาถ่ายด้วยกัน
อ่ะ หนึ่ง
ใส่รองเท้า
หนึ่ง สอง สาม โอเค โหพี่น้องจับมือกันเดิน เดี๋ยวพ่อหาตั้งกล้องสวยๆถ่ายรูปกันดีกว่า นี่มาถ่ายมุมนี้กันดีกว่า มาเร็วมาถ่ายรูปกัน มาตรงนี้มาตรงนี้ เออ พร้อมยังพร้อมยังลุกขึ้นนะหนึ่งสองสาม อ้าวเท้าไปกินข้าวกัน มารีวิวก่อนทางนี้ค่ะมาทางนี้ มาทางนี้มีเธอดูซิมีอะไรบ้าง
ข้างในเราเอาไม่ได้เหรอ
เดินเข้าได้ทางนู้นก็เข้าได้ลูก ดูซิมีอะไรให้พ่อทานบ้าง อ๋อข้างนอกเป็นออมเล็ตก๋วยเตี๋ยว ว้าว มีอะไรบ้างมีเธอ อ๋อเป็นไข่พวกประเภทไข่ใช่ไหม ออมเล็ต ไปดูข้างในสิไปดูข้าง เปิดประตูพาพ่อเข้าไปหน่อยทางนี้ค่ะมีเธอ เข้าไปดูซิ ว้าว ข้างในแต่งแบบ แนวสไตล์ไทยโบราณมาก มีกาแฟ ใช่ไหม มีกาแฟ น้องทานอะไร
น้องจะกินขนมปังครับ
จะกินไส้กรอกกับขนมปัง
ไส้กรอก กินข้าว สำรวจ นู่นข้างนอกโซนไข่ดาว น้ำเครื่องดื่ม นี่คุณจะกินอะไรครับ
น้องเอาอะไรคะ
เอาไส้กรอกไหมเห็นไส้กรอกแล้ว เอามา มา
น้ำส้ม มีเธอเด็กๆจะไปไหนกันคะ
ป้ายไงเห็นไหมอ่านสิ
อ๋อ
หนูไม่เห็น
คิสขับ
แวงวิ่ง
ไปดูซิคิสขับเป็นยังไงก่อนกลับ
นี่ไงเขาเอาแปะกำแพงไว้เนี่ยเพื่อให้รู้ว่า
สูงกี่เซนแล้ว โอ้
Welcome
โอ้100 เซน <laughs> นี่ welcome
จ้า โอ้โห
โอ้โหคนเพียบ
คนเยอะมาก
ต้องจ่ายเงินไหม
เออ
ไม่ต้องค่ะบอกเลขห้อง
ไป คิสครับ เออห้องอะไรพอจำได้ละ
2 1 5ของพี่แคน 1214
ไป
มานี่เดี๋ยวป้าส่งให้ไปเลย
โอ้โห
ระบายไม่ได้อยากระบายสีอ่ะ
เอาไปสิไป
พามาหน่อย นี่พามา
โอ้ ระบายสีทางโน้น
ใช่ไหมพ่อพาหนูหน่อย เท่าไหร่
เอาไปดูสิ เขายังไง
เป็นหมอนชิ้นละ200 บาทค่ะกระเป๋าใบใหญ่200ค่ะ
ไหนสิ อ๋อ
แพงมาก
อ๋อ200 บาท ไปดูอะไรครับ ไปไหนครับ ไป โอ้ ระบายสีโลกหยิบได้เลยสีระบายอะไรหน้ากากด้วย นี่ครับ โอ้ห้องนิทาน เอาไปสิ
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้ฟรีอันนี้ฟรี
ไปถามพี่เขา อันนี้ฟรี
สีอยู่ข้างล่าง
แล้วถ้าอันนี้ล่ะพ่อ
เนี่ยฟรีเหมือนกัน
เอาอันนี้ละกัน
สีอยู่นู้นครับไปหาที่ระบาย
ไม่ได้แล้ว ไม่เอาดีกว่า
ไปหาที่ระบายไป
หนูอยาก มีเธอก็ใช้สีอื่นสีม่วงได้ไหม
พี่ทำอะไรกัน ระบายสีใช่ไหม ส่วนน้องเล่นอยู่นู่น
สีม่วง สีน้ำตาลไหมมี
ระบายสีกันไปนะคะ ระบายสีเสร็จกันหรือยังเด็กๆไหนโชว์ผลงานหน่อยสิ
แล้วค่ะ
มีพี่แทนโชว์หน่อยสิคะไหนของใครสวย ตัวตุ๊กตุ่นก็ได้โอ้โหสวยกันมากเลย โอเค เดี๋ยวเราก็จะไป เช็คเอาท์ออกแล้วเนาะ แล้วก็
อยู่นี่ดิ
จะกลับบ้านกันแล้วโอเค บ๊ายบายก่อนหน่อยค่ะเด็กๆบ๊ายบายเย้เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการเที่ยวที่นี่ชอบตรงไหนกันบ้างเลยเด็ก
ชอบตรงที่ว่ายน้ำเป็นคลิปค่ะ
ๆอ๋อนี่คิสคลับ
ชอบคลิปค่ะ
มี อ๋อชอบทะเลสาบเล่นน้ำแล้วน้องคุณชอบอะไรครับ
ชอบสวน
ชอบสวนแล้วมีคุณชอบอะไร
ชอบน้
ชอบน้ำอ๋อที่นี่ก็ดีมากเลยเป็นที่ที่อยู่แล้วแบบว่าสามารถอยู่ได้ทั้งวันมีสถานที่ท่องเที่ยวเครื่องเล่นต่างๆสระว่ายน้ำเครื่องเล่นคิสคลับแล้วก็มีที่ทานอาหารเนาะกว้างขวาง คิดว่าเด็กๆคงชอบกันใช่ไหมคะ โอเคมีเธอฝากคลิปหน่อยค่ะ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องคุณเธอชาแนลด้วยนะคะ
บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะอะไรเนี่ยตัวนี้อะไรเนี่ยโอ้ย บาย